ผู้หญิงธรรมดา แม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งช่วยชาย
Are you alright, young man?
แปลกหน้าที่บาดเจ็บกลาง
Yes, thank you.
Ah.
สายฝน แต่เธอไม่รู้เลยว่าเขาไม่ใช่คนจนทั่วไป เบื้องหลังใบหน้าซื่อๆของเขา คือทายาทบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ทุกคนในประเทศพูดถึง และคืนที่เธอช่วยเขา กลับกลายเป็นคืนที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลเสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังแปะๆกลิ่นดินเปียกอบอวนทั่วบ้านไม้เก่า แสงไฟสีเหลืองสลัวสะท้อนผ่านหยดน้ำที่ไหลตามกระจกหน้าต่าง เมวางถ้วยข้าวต้มร้อนลงบนโต๊ะมองชายหนุ่มที่นั่งนิ่งอยู่ตรงหน้า ผมของเขาเปียกโชกเสื้อเก่าขาดตรงแขน ดวงตาเศร้าแต่มีประกายบางอย่างที่ยากจะละสายตา กินก่อนเถอะเดี๋ยวไม่สบาย เสียงของเมนุ่มอบอุ่นเหมือนแสงเทียนยามมืด ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น ไอร้อนจากข้าวต้มลอยผ่านระหว่างสายตาทั้งคู่ เธอเห็นรอยแผลตรงแก้มเขา และเสื้อที่เหมือนผ่านคืนฝนมาแล้วหลายวัน บ้านเงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดินติ๊กติ๊ก หัวใจของเมย์เต้นแรงโดยไม่รู้เหตุผล เธอไม่รู้จักเขา แต่กลับรู้สึกเหมือนเคยเห็น ชายหนุ่มยิ้มบางๆ ขอบคุณนะครับถ้าไม่ได้คุณผมคงแย่ น้ำเสียงเขาสั่นเหมือนคนแบกรับบางสิ่งไว้ เมย์พยักหน้าเบาๆ อย่าคิดมากแค่พักสักคืนพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน แสงฟ้าแลบวับเข้ามาทางหน้าต่าง ส่องให้เห็นกระเป๋าหนังเก่าที่ชายหนุ่มวางไว้ข้างตัว เมย์สะดุดตา บนกระเป๋ามีตราสัญลักษณ์สีทองนูนเด่น เป็นโลโก้บริษัทที่เธอเคยเห็นจากข่าวธุรกิจใหญ่ระดับประเทศ หัวใจเธอเต้นแรง มือเย็นเฉียบ เธอขยับปากถาม นี่ กระเป๋านั้นคุณได้มาจากไหน ชายหนุ่มชะงัก ดวงตาคมเข้มมองเธอตรงๆ แววตานั้นเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน แสงฟ้าผ่าแลบอีกครั้ง เสียงฟ้าร้องดังสะเทือนผนังไม้ ชายหนุ่มนิ่งไปชั่วขณะ มือเขาแตะกระเป๋าเบาๆเหมือนลังเลจะตอบ ผม เสียงเขาเบาแทบกลืนกับเสียงฝน มันเป็นของพ่อผมครับ เมฆขมวดคิ้ว พ่อคุณ บริษัทนั้นนะของคนใหญ่คนโตทั้งนั้น ชายหนุ่มยกสายตาขึ้น แสงจากหลอดไฟสะท้อนในดวงตาเขา เยือกเย็นแต่แฝงแรงกดดันบางอย่าง ใช่ครับ พ่อผมคือประธานบริษัทนั้น หัวใจเมหล่นวูบ เธอถอยหลังไปครึ่งก้าว เสียงหายใจเธอขาดห้วง หมายความว่ายังไง คุณเป็นทายาทครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่ในแววตามีทั้งความเศร้าและความโกรธซ่อนอยู่ เมมองรอบห้อง ทุกอย่างเงียบลง แม้แต่เสียงฝนก็เหมือนถูกกลืนหายไป กลิ่นไม้เปียกกลับแรงขึ้น แสงไฟกระพริบ เธอได้ยินเสียงเด็กชายในห้องข้างๆขยับตัว ลูกของเธอยังหลับสนิทไม่รู้เลยว่ามีบางอย่างกำลังเปลี่ยนไป ชายหนุ่มพูดช้าๆ ผมหนีออกมาครับหลังจากพ่อจะบังคับให้แต่งงานกับลูกสาวหุ้นส่วนใหญ่ ไม่กลืนน้ำลาย แล้วทำไมถึงมาอยู่ในสภาพนี้ เขายิ้มเศร้า เพราะผมเลือกจะไม่กลับไปพวกเขาไม่ยอมให้ผมออกจากตระกูลง่ายๆ ลมพัดเข้ามาทางหน้าต่าง เปลวเทียนบนโต๊ะสั่นไหว เมย์รู้สึกหนาวเฉียบแม้เหงื่อจะเริ่มซึมที่ขมับ ทันใดนั้นเสียงรถดังมาจากนอกบ้าน ไฟหน้ารถสาดเข้ามาในห้อง ชายหนุ่มลุกขึ้นทันที สีหน้าเขาเปลี่ยนเป็นตื่นกลัว พวกเขามาแล้วเขาพูดเสียงต่ำ เมย์หันมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเงาคนสองสามคนถือร่มเดินตรงเข้ามา แสงไฟฉายกวาดผ่านหน้าต่าง กระทบเข้าตาเธอจนแสบ มือเธอสั่น เธอหันกลับไปจะถาม แต่ชายหนุ่มหายไปจากตรงนั้นแล้วเมย์ยืนตัวแข็ง เสียงฝนดังกลบทุกอย่าง หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ประตูไม้หน้าบ้านสั่นเบาๆ เสียงเคาะดังขึ้นหนึ่งครั้ง ช้าหนักและเย็นเยือก มีใครอยู่ไหมครับ เสียงผู้ชายดังลอดเข้ามา นุ่มแต่เยือกเย็นจนขนลุก ไม่กลืนน้ำลาย สายตากวาดหาชายหนุ่ม ไม่มีร่องรอยของเขาเลย มีเพียงกระเป๋าหนังสีน้ำตาลที่ยังวางอยู่ตรงโต๊ะเธอค่อยๆเดินเข้าไป เสียงพื้นไม้ดังเอียดทุกก้าว มือเธอสั่นขณะจับหูหิ้วกระเป๋า เบาแต่รู้สึกเหมือนถือหินหนัก100 กิโล เสียงเคาะดังขึ้นอีก แรงกว่าเดิม เปิดประตูครับมีเรื่องต้องคุย เธอกลั้นหายใจ แสงฟ้าแลบอีกครั้ง เงาร่างของชายสามคนสะท้อนผ่านกระจกหน้าต่าง คนหนึ่งถือไฟฉายอีกคนเหมือนถือปืน เลือดในกายเมย์เย็นเฉียบ ขาทั้งสองขยับไม่ได้ ทันใดนั้น มือเย็นเฉียบคว้าข้อมือเธอจากด้านหลัง เธอสะดุ้งเผลอร้องเสียงหลง ชายหนุ่มยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าเปียกน้ำฝนผมแนบหน้า อย่าส่งเสียงเขากระซิบ พวกนั้นไม่ใช่คนที่คุณคิด เสียงประตูถูกผลักจากข้างนอก ไม้แตกดังเปรียลูกชายของเธอในห้องข้างๆส่งเสียงร้องให้เบาๆ เมรีผันไป แต่ชายหนุ่มจับแขนเธอแน่น เอาลูกคุณไปซ่อนหลังบ้านเดี๋ยวผมจัดการเอง เธอส่ายหน้า ไม่ได้ พวกนั้นถือปืน เขาจ้องตาเธอ ถ้าผมไม่ทำตอนนี้เราจะไม่มีโอกาสเลย เสียงประตูเปิดออกเต็มแรง ชายสามคนในชุดสูทดำก้าวเข้ามา รองเท้าหนังเปียกน้ำฝนดังแฉะไปทั่วพื้น หนึ่งในนั้นพูดขึ้นเสียงเรียบ คุณภาคินอยู่ไหนครับท่านประธานต้องการตัวกลับเดี๋ยวนี้ เมย์มองชายหนุ่มตรงหน้า เขาคือภากิน ชื่อที่เธอเคยได้ยินในข่าวธุรกิจระดับประเทศ เธอรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ทุกอย่างเงียบลง แม้แต่เสียงฝนก็หายไปในความหนาว แววตาของเขาสบกับเธออีกครั้ง เต็มไปด้วยคำขอโทษที่ไม่ได้พูด ภากินยืนนิ่ง แสงจากไฟฉายสะท้อนในดวงตาเขา หยดน้ำฝนหยดจากคางลงบนพื้นไม้ เสียงดังแปะ แปะ เหมือนนับถอยหลังสู่บางสิ่งที่น่ากลัว เมย์อุ้มลูกแน่นไว้ในอ้อมแขน เด็กชายร้องสะอื้น มือเล็กๆกำเสื้อแม่แน่นจนขาวซีด หนึ่งในชายชุดดำยกมือขึ้น อย่าทำให้เรื่องมันยากพากิน พากินขยับตัวช้าๆ ผมบอกแล้วผมไม่กลับไป ชายคนนั้นหัวเราะเยาะคุณไม่มีสิทธิ์เลือกหรอกท่านประธานไม่ชอบคำว่าไม่ เมย์เผลอก้าวมาข้างหน้า อย่าพาเขาไปเลยเขายังบาดเจ็บ เสียงปืนดังขึ้น กระสุนเฉียดผ่านแก้มเธอ ฝุ่นไม้ปลิวกระจายเต็มห้อง เด็กชายร้องลั่น เมย์กอดลูกแน่นจนแทบหายใจไม่ออก ร่างสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ พากินหันขวับ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยไฟโกรธ อย่ายิง เขาก้าวเข้าข้างหน้าอย่างไม่ลังเล เงาร่างของเขาบังเมกับลูกไว้ทั้งหมด มือทั้งสองกำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น ถ้าแตะต้องพวกเขาแม้แต่นิดเดียว เสียงของเขาเยือกเย็น ฉันจะลืมว่าพวกนายเป็นคนของบ้านฉัน ชายชุดดำคนหนึ่งหัวเราะหยัน พูดเหมือนยังเป็นทายาทอยู่ทั้งที่โดนตัดชื่อออกไปแล้ว พาคินชะงัก เมย์มองหน้าเขา โดนตัดชื่อ หมายความว่ายังไง ชายคนนั้นยิ้มเย็น เขาไม่ใช่ทายาทแล้วผู้หญิงเขาแค่ลูกชายนอกสมรส หัวใจเมหล่นวูบ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน แสงไฟกระพริบแรงจนมองแทบไม่เห็น พาคินกำหมัดแน่น เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง เขาก้าวเข้าไปขวางหน้าคนทั้งสาม ไม่ว่าฉันจะเป็นใครแต่คืนนี้ พวกนายจะไม่ได้ทำร้ายเธอ เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง แสงวาบสว่างทั่วห้อง กลิ่นดินปืนคละคลุ้ง เมกรีดร้องสุดเสียง เธอเห็นพากินทรุดลง เลือดสีแดงเข้มกระเซ็นบนพื้นไม้ เธออุ้มลูกแน่น ก้าวถอยหลังช้าๆ มือสั่นจนแทบถือร่างลูกไม่อยู่ เสียงหัวใจเต้นแรงในอกดังจนกลบเสียงฝน เธอมองไปที่พากิน เขายังมองกลับมา ดวงตาเต็มไปด้วยความเสียใจและคำพูดที่ไม่ได้พูดออกมาเสียงฝนยังคงตกไม่หยุด กลิ่นเลือดผสมกลิ่นดินเปียกลอยฟุ้งทั่วห้อง เมย์ยืนตัวสั่นดวงตาเบิกกว้าง เธอเห็นเลือดของพากินไหลรินลงพื้นไม้เป็นทางยาว ชายชุดดำคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ ปลายรองเท้าหนังของเขาเหยียบผ่านแอ่งเลือดโดยไม่ลังเล เสียงดังแฉะดังขึ้นในความเงียบ อย่าขยับถ้าไม่อยากให้ลูกเจ็บ เสียงทุ้มต่ำเยือกเย็นดังขึ้นจากชายที่ถือปืน เมย์อุ้มลูกแน่น เธอหายใจถี่ ในหัวมีเพียงเสียงเดียวหนี ต้องหนีให้ได้ เธอกวาดตามองรอบห้อง ไฟกระพริบอีกครั้ง แสงสว่างส่องให้เห็นมีดปลายแหลมวางอยู่บนโต๊ะข้างครัว หัวใจเธอเต้นแรง มือเธอสั่นแต่ขาเริ่มขยับ เธอวางลูกลงช้าๆหลังกล่องไม้ อย่าออกมา แม่จะกลับมาหา เสียงเธอสั่นพร่า เธอค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบมีด เสียงฝนข้างนอกดังกลบทุกการเคลื่อนไหว เธอหายใจเข้าลึก กล้ามเนื้อแข็งตึงไปทั้งตัว ชายชุดดำอีกคนเดินเข้ามา พอได้แล้วฆ่าผู้หญิงแล้วลากไอ้พากินกลับไป ทันใดนั้น เมหันขวับ ในมือเธอถือมีดแน่น เธอแทงไปสุดแรงที่ต้นแขนของชายคนนั้น เสียงร้องดังขึ้น เลือดสาดกระเด็นบนผนังไม้ อีกสองคนหันมาพร้อมยกปืน แต่พากินที่ยังนอนอยู่บนพื้นขยับตัว เขาใช้แรงสุดท้ายพุ่งเข้าชนพวกมันอย่างบ้าคลั่ง เสียงปืนดังสนั่น ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็ว กลิ่นควันปืนคละคลุ้งจนแสบจมูก เมรีบคว้าลูก เปิดประตูหลังบ้านวิ่งฝ่าฝนออกไป เท้าเปล่ากระแทกพื้นดินเปียก หนาวเหนื่อยและหัวใจสั่นแรงจนแทบขาดใจ แต่ในหัวของเธอยังมีภาพเดียว ใบหน้าของพากิน เลือดไหลอาบข้างแก้ม แต่ดวงตายังคงมองมาที่เธอ ราวกับบอกว่าไปเถอะอย่าหยุด เธอวิ่งลึกเข้าไปในความมืด เสียงฝนดังไม่หยุด เสียงปืนตามหลังมาเป็นระยะ ทุกย่างก้าวเหมือนเวลาหยุดนิ่ง มีเพียงลมหายใจของเธอกับเสียงหัวใจลูกชายในอ้อมอก เต้นสลับกันในความมืดที่หนาวเย็นอารมณ์แรงพัดจนใบไม้เสียดสีกันดังซู่ซา เมย์วิ่งฝ่าความมืดเข้าไปในป่าหลังบ้าน ฝนเทกระหน่ำจนแทบมองไม่เห็นทาง ดินเละติดเท้า แต่เธอไม่หยุด ลูกชายร้องไห้สะอึกสะอื้นในอ้อมแขน แม่หนาว เสียงเล็กๆทำให้หัวใจเธอเจ็บแปลบ อดทนหน่อยนะลูกอีกนิดเดียว เธอหอบหายใจหนัก เสื้อเปียกแนบตัว อากาศเย็นจนเจ็บผิว แต่ความกลัวผลักให้ก้าวต่อไป เสียงฝีเท้าไล่ตามมา เบาแต่ชัด เหมือนสัตว์ล่าที่รู้ว่าหนีไม่พ้น เธอก้มตัวหลบหลังต้นไม้ใหญ่ หายใจเบา เสียงหัวใจเต้นดังจนเหมือนจะหลุดออกจากอก แสงไฟฉายกวาดผ่านพุ่มไม้ไม่ไกล เสียงชายคนหนึ่งตะโกน เธอต้องอยู่แถวนี้ เมย์กอดลูกแน่นขึ้น น้ำตาไหลปนกับเม็ดฝน กลิ่นโคลนกลิ่นใบไม้เปียกลอยอบอวลรอบตัว แต่สิ่งที่ทำให้เธอสะดุ้งที่สุด คือเสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลัง กรอบแกรบ เธอหันขวับ ในเงามืดมีร่างหนึ่งค่อยๆเดินเข้ามา ร่างสูงในเสื้อเปียกชุ่ม เลือดไหลจากไหล่ซ้าย ดวงตาเขาแดงเรืองในแสงฟ้าแลบ พากิน เธอเอ่ยเสียงแผ่ว ทั้งโล่งใจทั้งหวาดกลัว เขาเดินเข้ามาใกล้ เธอต้องหนีต่ออย่าหยุด เสียงเขาแหบพร่าแต่หนักแน่น เมย์มองเลือดที่ไหลไม่หยุดจากแขนเขา คุณเจ็บมากเราต้องหาที่หลบก่อน เขาส่ายหน้า ไม่ได้ถ้าเราหยุดตอนนี้พวกมันจะตามทัน ทันใดนั้นเสียงแหวกพุ่มไม้ดังขึ้นอีกด้าน แสงไฟฉายส่องวาบตรงหน้า เสียงตะโกนดังขึ้น เจอแล้ว อยู่ตรงนั้น พาคินคว้ามือเมไว้ ทางนี้ ทั้งสองวิ่งสุดแรง เสียงฝีเท้าคนไล่ตามดังใกล้ขึ้นทุกที เสียงปืนดังสนั่นอีกครั้ง กระสุนเฉียดหูเม เธอกรีดร้องออกมาโดยไม่รู้ตัว พากินหันกลับ คว้าไม้แห้งบนพื้น ฟาดเข้าใส่คนที่วิ่งเข้ามาใกล้ที่สุด เสียงปะทะดังสนั่นท่ามกลางฝน เมอุ้มลูกแน่นวิ่งลึกเข้าไปในป่า ใบไม้ข่วนผิวจนแสบ แต่เธอไม่เหลียวหลัง จนกระทั่งเสียงปืนเงียบลง มีเพียงเสียงฝนกับเสียงลมหอบของเธอ เธอหยุดยืน หันกลับมามองทางเดิม มืดสนิท ไม่มีเสียงพาคินอีกเลย เลือดในกายเย็นเฉียบ พาคิน เสียงเธอก้องสะท้อนในความมืด แต่ไม่มีคำตอบใดกลับมา มีเพียงเสียงฝนที่ร่วงใส่ใบไม้ ราวกับกำลังร้องให้แทนใครบางคน เมยืนนิ่งอยู่กลางป่ามืด เสียงฝนค่อยๆเบาลงจนเหลือเพียงหยดน้ำที่ตกกระทบใบไม้ ลมหายใจของเธอสั่นหอบ มือยังอุ้มลูกไว้แน่นจนแขนชา เธอเพ่งมองเข้าไปในความมืด พากิน เสียงเธอสั่น ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงลมพัดหวิวผ่านยอดไม้ เธอก้าวช้าๆ เท้าเหยียบโคลนหนืด กลิ่นดินและเลือดจางๆลอยปะปนอยู่ในอากาศ เธอเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครมองจากในเงา ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นเบาๆจากด้านหลัง เธอหันขวับ พากินใช่ไหม ไม่มีคำตอบ แต่แสงฟ้าแลบหนึ่งครั้งเผยให้เห็นรอยเลือดลากยาวไปตามพื้น รอยเท้าเปื้อนโคลนขนาดใหญ่ และ มือของใครบางคนโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ เธอกรีดร้อง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เธอก้าวถอยหลัง แต่บางอย่างในใจผลักให้เธอก้าวเข้าไปดู เธอค่อยๆโน้มตัวลง มือสั่นเทา เธอแหวกพุ่มไม้ออกช้าๆ ร่างของพากินนอนนิ่งอยู่บนพื้น ใบหน้าขาวขาวซีด เลือดซึมจากแผลที่หน้าอก แต่ดวงตายังลืมอยู่ พากิน เธอเขย่าร่างเขาแรงขึ้น อย่าหลับนะได้ยินไหม ริมฝีปากเขาขยับเบาๆ เสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน เม อย่าเชื่อพวกเขา เธอขมวดคิ้วน้ำตาไหล ใครพากินใครกัน เขาพยายามจะพูดต่อ แต่เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านบน เสียงเฮลิคอปเตอร์ แสงไฟแรงจ้าเริ่มกวาดทั่วป่า เมเงยหน้ามอง แสงไฟฉายสีขาวส่องลงมาตรงที่เธอกับพากินอยู่ เสียงตามสายดังลอดลงมา หน่วยค้นเจอแล้วอยู่ที่พิกัดนี้ เธอรีบหันไปมองพากิน พวกเขา จะช่วยเราใช่ไหม แต่เขาส่ายหน้า สายตาเต็มไปด้วยความกลัว ไม่ นั่นไม่ใช่คนของฉัน หัวใจเธอหล่นวูบ เฮลิคอปเตอร์ลดระดับต่ำลง แรงลมหมุนฟาดใบไม้ปลิวว่อน ลูกชายในอ้อมแขนเริ่มร้องไห้อีกครั้ง เสียงชายจากลำโพงตะโกน ส่งตัวเด็กกับผู้หญิงขึ้นมาก่อน เมย์ถอยหลังทันที เธอรู้แล้วว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนที่มาช่วย ภาคินพยายามยันตัวลุก เลือดไหลจากแผลไม่หยุด เขาเอื้อมมือมาจับแขนเธอแน่น หนี อย่าหยุด อย่ามองกลับมา เธอสบตาเขาอีกครั้ง แล้ววิ่งฝ่าฝนเข้าไปในป่า เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังตามหลัง แสงไฟกวาดไล่บนพื้นดิน เสียงตะโกนดังลั่น แต่ในหัวของเมย์มีเพียงคำเดียว อย่ามองกลับไปเมย์วิ่งสุดแรง ฝนซัดใส่หน้าเหมือนคมมีด โคลนกระเด็นขึ้นขา เสียงเฮลิคอปเตอร์ยังดังอยู่ไกลๆเหนือยอดไม้ เธอหอบหายใจแรง อุ้มลูกแน่นจนรู้สึกถึงหัวใจดวงเล็กที่เต้นระรัว ลมหายใจของเด็กชายสั่น แม่ กลัว ไม่เป็นไรนะลูกแม่อยู่ตรงนี้ เสียงของเธอสั่นแต่พยายามให้มั่นคง เธอมองหาทางหลบ จนเห็นแสงสลัวลอดออกมาจากเนินหินด้านหน้า เธอเร่งฝีเท้าเข้าไป พุ่มไม้เกี่ยวแขนจนถลอก เลือดไหลซึม แต่เธอไม่หยุด จนถึงปากถ้ำเล็กๆ มืดลึกและเย็นจัด กลิ่นดินชื้นอบอวล เธอก้าวเข้าไปอย่างระวัง เสียงฝนข้างนอกเริ่มเบาลง เธอวางลูกลงบนพื้นหิน รอแม่ตรงนี้นะ เสียงเธอแผ่วเหมือนจะขาดใจ แสงฟ้าแลบจากปากถ้ำส่องให้เห็นผนังด้านใน มีสัญลักษณ์บางอย่างถูกขีดไว้ รูปวงกลมซ้อนสามชั้น ตรงกลางมีตราสัญลักษณ์เดียวกับที่อยู่บนกระเป๋าหนังของภากิน เลือดในกายเมเย็นวาบ เธอถอยหลัง แต่เท้ากลับเหยียบของบางอย่างแข็งและเย็น เธอก้มมอง เป็นกล่องโลหะเล็กๆ เต็มไปด้วยคราบดินและสนิม บนฝามีตัวอักษรจางๆ ชื่อบริษัทของตระกูลภากิน เธอค่อยๆเปิดออก ภายในมีซองเอกสารหลายชุด บางซองมีตราประทับลับที่สุด กระดาษข้างในเต็มไปด้วยรายงาน และรูปถ่ายผู้ชายในสูท ผู้ชายคนเดียวกับที่เธอเห็นในข่าวว่าเป็นพ่อของภากิน ในรูปนั้นเขายืนจับมือกับชายอีกคน หัวใจเมแทบหยุดเต้น ชายคนนั้นคืออดีตสามีของเธอ พ่อของลูกที่เธอกำลังอุ้มอยู่ตอนนี้ เธอทรุดลง มือสั่นจนกระดาษหล่นกระจาย ภาพความทรงจำเก่าผุดขึ้นในหัว คืนที่สามีเธอหายตัวไป คืนที่มีข่าวว่าเครื่องบินบริษัทตกกลางทะเล แต่ตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ และเขาทำงานกับตระกูลของภากิน เสียงเครื่องยนต์ดังใกล้เข้ามาอีกครั้ง ไฟส่องทะลุผ่านปากถ้ำ เธอคว้าลูกเข้ามากอดแน่น ดวงตาเบิกกว้าง ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ เสียงชายคนหนึ่งดังมาจากนอกถ้ำเสียงที่เธอจำได้แม่น เมย์ ออกมาซะเราต้องคุยกัน เสียงนั้นเย็นชา และมันคือเสียงของสามีที่เธอเชื่อว่าตายไปแล้วเสียงฝนข้างนอกหยุดลงอย่างประหลาด มีเพียงเสียงหยดน้ำจากปลายใบไม้ตกกระทบหิน เมย์นิ่งงัน หัวใจเต้นแรงราวกับจะฉีกอก เสียงรองเท้าบูทเหยียบโคลนดังใกล้เข้ามา ช้าหนักและมั่นคง เมย์เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง อ่อนโยนแต่เย็นเยียบ เธอกอดลูกแน่น ร่างสั่นเทา คุณ ตายไปแล้ว เสียงเธอสั่นจนแทบฟังไม่ออก เงาร่างสูงปรากฏที่ปากถ้ำ แสงไฟจากเฮลิคอปเตอร์ส่องลอดเข้ามา เผยให้เห็นชายในสูทดำ ใบหน้าเขาแทบไม่เปลี่ยนไปจากวันสุดท้ายที่เธอเห็น เขายิ้มบางๆ ฉันไม่เคยตายเม เมถายหลัง คุณ ทำแบบนี้ทำไม เขาก้าวเข้ามาอีก ทุกอย่างเพื่อปกป้องบริษัทเพื่ออนาคตของลูกเรา คำว่าลูกทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน ลูกเรา คุณหมายถึง เขา เธอก็มองเด็กชายในอ้อมแขน ดวงตาเล็กๆมองกลับมาอย่างไร้เดียงสา ชายคนนั้นพยักหน้า ใช่เมลูกของเราคือกุญแจทุกคนต้องการเขา กุญแจ คุณกำลังพูดอะไร เขาเงียบไปชั่วครู่ สายตาคมเยือกจ้องเธอ รหัสเข้าถึงระบบการเงินทั้งหมดของตระกูลถูกฝังไว้ใน DNA ของเขา เมยืนนิ่ง เลือดในกายเย็นเฉียบ ทุกสิ่งที่พากินพูดเริ่มเชื่อมโยงกันอย่างช้าๆ คุณใช้ลูก เพื่อเงินงั้นเหรอ เขาหัวเราะเบาๆ เพื่ออำนาจเมเงินมันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เธอส่ายหน้า น้ำตาไหล ฉันหนีจากคุณก็เพราะแบบนี้ คุณไม่มีหัวใจเลย ไม่ใช่ฉันที่เริ่มเรื่องนี้ เสียงเขาแข็งขึ้น พ่อของพากินต่างหากเขาเป็นคนสร้างทุกอย่างและตอนนี้ เขาจะไม่ยอมให้ใครทำลายมัน ชื่อของพากินทำให้เมชะงัก เธอเงยหน้า แล้วพากินอยู่ไหน ชายคนนั้นนิ่งไป เขา ไม่ควรอยู่รอด ประโยคนั้นเหมือนค้อนทุบลงกลางใจ เมเบิกตากว้าง คุณฆ่าเขา เขายิ้มบาง อย่าใช้คำว่าฆ่ามันแค่การล้างข้อมูลที่ผิดพลาด เสียงแผ่วจากด้านหลังทำให้เธอหันขวับ ร่างหนึ่งโซเซออกมาจากเงามืดในถ้ำ เลือดเปื้อนเต็มหน้า แต่ดวงตายังมีชีวิต ข้อมูลผิดพลาด อย่างนั้นเหรอ เสียงพากินดังขึ้น แผ่วแต่หนักแน่น เขายกปืนในมือขึ้นช้าๆ เล็งไปยังชายคนนั้น เฮลิคอปเตอร์ยังคงหมุนอยู่เหนือถ้ำ เสียงลมแรงดังครืน เมย์อุ้มลูกแน่นจนตัวสั่น สายตาเธอสลับระหว่างสองชาย อดีตสามี กับชายที่เธอช่วยชีวิต เธอไม่รู้ว่าใครพูดความจริง แต่รู้เพียงอย่างเดียว คืนนี้ จะไม่มีใครออกไปจากที่นี่เหมือนเดิมอีกแล้ว เสียงลมจากใบพัดเฮลิคอปเตอร์ดังครืนอยู่เหนือถ้ำ ละอองฝนที่ยังค้างในอากาศปลิวเข้ามาเป็นหมอกขาว พาคินยืนโซเซอยู่กลางทางเข้า มือเขายกปืนขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วสั่นแต่สายตาแน่วแน่ ชายในสูทหันมาช้าๆ แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าที่เปียกน้ำฝน ฉันเตือนแล้วพากิน เสียงเขาเยือกเย็น อย่าก้าวเข้ามาในเรื่องของผู้ใหญ่ พากินหัวเราะเบาๆ เสียงแหบพร่าเหมือนคนหมดแรง เรื่องของผู้ใหญ่ งั้นก็ได้ ฉันจะจบมันแทนพวกผู้ใหญ่ทั้งหมด เมย์ยืนนิ่ง อุ้มลูกแน่นจนรู้สึกถึงแรงสั่นจากหัวใจตัวเอง เธอไม่กล้าขยับ กลัวแม้แต่จะหายใจ พากินอย่า เสียงเธอสั่น แต่ไม่ทันจบ เสียงปืนดังขึ้น แสงวาบหนึ่งครั้งฉีกผ่านความมืด ร่างของชายในสูทสะดุ้ง เลือดสีเข้มกระเด็นติดผนังถ้ำ เฮลิคอปเตอร์เริ่มเคลื่อนต่ำลง เสียงตะโกนจากด้านบนดังระงม ยิงกลับ ยิงกลับเดี๋ยวนี้ พากินหันมาทางเมย์ ออกไปจากที่นี่ เสียงเขาแข็งแต่ในแววตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ไม่ ฉันจะไม่ทิ้งคุณอีก เขาส่ายหน้า ถ้าฉันไม่อยู่พวกนั้นจะไม่หยุดไล่เธอไปจนตาย เขาก้าวเข้ามาใกล้ จับมือเธอแน่น พาเขาไปให้ไกลที่สุดอย่าให้ใครรู้ชื่อจริงของลูก แสงไฟแรงจ้าเริ่มส่องเข้ามาในถ้ำ เสียงฝีเท้าวิ่งเข้ามาหลายคน กระสุนเริ่มยิงสวนเข้ามา พาคินผลักเธอออกไป ไป เมล้มลงกับพื้น แต่เธอกอดลูกแน่น ร่างสั่นสะท้านด้วยทั้งความกลัวและเสียงปืน เธอคลานไปยังทางออกอีกด้านของถ้ำ ฝนเริ่มตกหนักอีกครั้ง เสียงสายฟ้าผ่าแทรกกับเสียงปืนอย่างบ้าคลั่ง เธอหันกลับไปมองครั้งสุดท้าย พาคินยืนอยู่ท่ามกลางควันและแสงไฟ มือยังถือปืน แต่รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเขา รอยยิ้มสุดท้ายที่เธอจะไม่มีวันลืม เมกัดฟันกลั้นเสียงสะอื้น แล้ววิ่งฝ่าฝนออกไป ข้างหลังคือเสียงระเบิดดังสนั่น เปลวไฟสาดออกมาจากปากถ้ำ แรงลมกระแทกเธอล้มลงกับพื้นดิน เธอเงยหน้ามองขึ้น ไฟสีส้มลุกโชติช่วงบนยอดเขา เสียงเฮลิคอปเตอร์หายไปในหมอก มีเพียงเสียงฝนตกและเสียงร้องไห้ของลูก เธอก้มลงจูบหน้าผากเด็กชาย น้ำตาหยดลงบนแก้มเล็กๆ เราต้องอยู่ เพื่อเขา เธอเงยหน้ามองขึ้นอีกครั้ง แสงไฟจากถ้ำดับลง เหลือเพียงความมืดเงียบ และเสียงสายฝนที่ยังไม่หยุดตกเช้าตรู่วันหนึ่งหลายเดือนหลังจากคืนนั้น หมอกบางลอยคลอเหนือทุ่งนาเล็กๆในหมู่บ้านห่างไกล เสียงไก่ขันแว่วมาไกลๆ กลิ่นข้าวต้มอุ่นๆลอยออกจากบ้านไม้หลังเล็กที่ตั้งอยู่กลางทุ่ง เมย์กำลังตักข้าวต้มให้ลูกชาย เด็กชายโตขึ้นเล็กน้อยดวงตาสดใสเหมือนเดิม แต่ในแววตานั้นมีบางสิ่งที่ลึกซึ้งเกินวัย เธอมองเขาเงียบๆ ในหัวผุดภาพใบหน้าและรอยยิ้มของพากินขึ้นมาอีกครั้ง ทุกคืนเธอยังได้ยินเสียงฝนในฝัน เสียงระเบิดเสียงหัวใจเต้นแรงในความมืด และเสียงของเขาที่พูดว่าอย่าให้ใครรู้ชื่อจริงของลูก เธอทำตามสัญญานั้น เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนที่อยู่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่ที่ไม่มีใครรู้จัก เด็กชายใช้ชื่อใหม่เรียบง่าย ไม่มีนามสกุลต่อท้ายจากตระกูลใดทั้งสิ้น แต่บางครั้งเมื่อแสงแดดตกกระทบหน้าต่างไม้ เธอจะเห็นเงาร่างสูงยืนอยู่ตรงขอบนา เงาที่เหมือนพากินเหลือเกิน แค่ชั่วครู่ก่อนจะหายไปในหมอก เมย์ยิ้มบางๆ มือจับล็อกเก็ตเล็กที่ห้อยอยู่คอ ภายในมีรูปถ่ายเก่าของเธอกับพากิน รูปนั้นเปื้อนดินเปื้อนน้ำตา แต่ยังคงอบอุ่นเสมอ แม่เขาเป็นใครเหรอ ลูกชายถามขณะมองล็อกเก็ต เธอลูบผมลูกเบาๆ คนที่ช่วยให้เรายังมีวันนี้ เด็กชายยิ้ม งั้นโตขึ้นผมจะช่วยคนอื่นบ้างเหมือนเขา เมย์เงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มสว่าง หยาดน้ำค้างบนใบข้าวสะท้อนแสงเหมือนประกายทอง เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก หัวใจอบอุ่นแม้ยังมีรอยแผลจากอดีต เพราะเธอรู้แล้วว่า แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความมืดและความลับ แต่ความเมตตาที่แท้จริง จะไม่หายไปจากโลกนี้ง่ายๆ เธอยิ้มพลางพูดกับสายลมเบาๆ ขอบคุณนะ พากิน เสียงลมพัดผ่านนา อบอุ่นเหมือนเสียงตอบรับจากใครบางคนแผ่วเบาแต่ชัดเจนในหัวใจของเธอ จบ